สวัสดีครับ
อืมสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับ เริ่มต้นแนะนำ ก็นิดนึงครับ แล้วก็พูดถึง character ครับ
ครับผมนะครับนายบัญชาสุริเจครับนาฏศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับครั้งนี้รับบทเป็นกุมภกรรณครับ
สวัสดีค่ะ นันทนาจากพิสมมนนะคะ เป็นอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ ครั้งนี้รับบทเป็นนางคันธมาลีค่ะ
ครับผมจิรพัฒน์ พานพุทธครับนาฏศิลปินจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับรับบทเป็นพระรามครับ
ครับผมกับผมนายเอกลักษณ์หนูเงินครับอาจารย์คณะศิลปนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับรับบทพระลักษณ์ครับ
ครับเดิมทีเคยรับบททางด้าน character นี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ครับก็ส่วนตัวก็จะเป็น ตัวยักษ์นะครับก็จะรับบทของตัวยักษ์ในตัวเอกในแต่ละปีมาตลอดครับ
ก็เช่นกันนะคะ เคยรับบทบาทเป็นตัวนางนะคะ ในแต่ละปีเช่นกันค่ะ แต่ว่าไม่เคยแสดงเป็นตัวนางคันธมาลี
ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับ ช่วงแรกๆรับบทเป็นเทวดาครับแล้วก็ในเมื่อภายหลังต่อมาเนี่ยเมื่อ2-3ปีก่อนเพิ่งได้รับบทพระรามแล้วก็พระลักษณ์ครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ของผมจะเป็นรับบทตัวนางครับจะเป็นนางฟ้าขึ้นรอกแล้วก็เป็นยักษ์กายขึ้นรอกแต่ว่าเมื่อปีครั้งที่แล้วครับก็ได้รับบทเป็นตัวพระก็คือพระอินทร์แล้วพอมาปีนี้ก็ได้รับบทเป็นพระลักษณ์ครั้งแรกครับ
พูดถึงรุ่นพี่ก่อนนิดนึง จากประสบการณ์เป็นไงบ้างครับที่ การเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของการแสดงเรื่อยมา แล้วก็พูดถึง ของ การออดิชั่นเข้ามาด้วยนิดนึง
ครับสำหรับการแสดงโขนของมูลนิธินะครับที่ผ่านมา แต่เดิมเนี่ยมาจนมาถึงทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาเกี่ยวกับเทคนิคเวทีฉากไฟแสงสีต่างๆแล้วก็เครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ครับก็จะมีการพัฒนามาโดยตลอด ก็ ส่วนนักเรียนนักศึกษาเกี่ยวกับการออดิชั่นนะครับส่วนตัวก็เคยเป็นนักเรียนออดิชั่นมาก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อจบแล้วก็ได้มาบรรจุเป็นข้าราชการซึ่งการออดิชั่นเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยคือแบบ มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเด็กนักเรียนนักศึกษาที่มาออดิชั่นกันเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าปัจจุบันมากปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบจากหลักสิบเป็นหลักร้อยครับก็มีความเปลี่ยนแปลงมากครับ
พูดถึงความตั้งใจ ของน้องๆที่เข้ามาออดิชั่นจำนวนมาก แล้วก็หนักใจในการที่คัดเลือกอะไรอย่างนี้ครับเป็นกรรมการด้วยไหมครับ
ส่วนตัวไม่ได้เป็นกรรมการนะครับแต่ก็คิดว่าเด็กๆที่เข้ามาออดิชั่นเนี่ยนะครับก็จะมีความตั้งใจเพราะว่าเขาจะได้ดูรุ่นครูรุ่นพี่ๆในแต่ละปีแสดงมาเขาก็จะมีความ อยากขึ้นเวทีอยากพัฒนาฝีมือของตัวเองครับก็มาสอบออดิชั่นกันครับ
พูดถึง character ที่ของเราเปลี่ยนไปนิดนึงที่จากเดิมที่เรา ได้รับบทครั้งนี้เป็นยังไงครับตื่นเต้นหรือว่าเราต้องมีความ แก้ไขปรับปรุงในการแสดงอะไรยังไงของเราบ้าง
อืม ครับผมในฐานะที่ได้รับบทพระรามนะครับ คือในปีก่อนๆหน้านี้ครับผมได้รับบทพระรามหรือพระลักษณ์เนี่ยจะไม่เคยได้รับบทที่ออกไปรบเลยปีนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้รับบทออกไปที่ฉากสนามรบครับก็เป็นบทบาทที่ท้าทายมากๆครับเพราะว่าเป็นกระบวนท่ารบที่คุณครูท่านผู้เชี่ยวชาญได้คิดกระบวนท่ารบใหม่ๆให้กับตัวแสดงเอกครับซึ่งก็ค่อนข้างน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากครับ
ครับของผมบทบาทก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวนางแล้วด้วยขึ้นเทคนิคที่เป็นขึ้นรอกด้วยที่จะต้องขึ้นไปเหาะเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างเช่นแบบควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการไปซ้อมกับบ้านริกที่จะต้อง safety อะไรต่างๆเนี่ยให้พร้อมเลยแต่พอปีนี้ได้รับบทเป็นพระลักษณ์ที่เรียกว่าได้ว่าเป็นตัวละครเอกเป็นสองพระเอกที่อยู่ในการแสดงโขนแล้วเป็นบทรบด้วยก็จะต้อง ฝึกความเชี่ยวชาญให้เชี่ยวชาญในเรื่องของการรบโดยเรามีนะครับมีท่านผู้เชี่ยวชาญทางด้านโขนพระก็จะมีรองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณครับศิลปินแห่งชาติเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นผู้ฝึกซ้อมด้านโขนพระด้วยแล้วก็มีคุณอาจารย์ไพฑูรย์เข้มแข็งแล้วก็ครูวีรชัยมีบ่อทรัพย์ด้วยครับผม
พูดถึงจากที่ขึ้นรอกขึ้นสลิงอะไรอย่างนี้คืออย่างนี้เราถือว่าง่ายขึ้นไหมครับหรือว่าเรา
ครับ
เปลี่ยนบทบาทจากที่แบบต้อง
ครับ
เพราะมองในมิติคือการขึ้นอะไรตรงนั้นน่าจะต้องใช้ทักษะมากพอสมควรกับการที่เราต้อง ลำต่างๆ
ในส่วนตัวผมคิดว่าทุกตัวละครมันยากเหมือนกันทุกตัวเลยครับแต่ว่าความแตกต่างของ detail รายละเอียดเนี่ยจะแตกต่างกันไปอย่างตอนที่ขึ้นรอกมันจะยากด้วยเทคนิคยากด้วยความปลอดภัยยากด้วยความที่เราจะต้องทรงตัวยังไงให้รอกมันไม่บิดไม่พลิ้วแล้วก็ให้อยู่ในท่ารำที่ต้องสวยด้วยแต่พระลักษณ์เนี่ยไม่ได้ว่าง่ายกว่ารอกเลยนะครับเพราะว่าจะต้อง รบขึ้นลอยที่จะต้องเข้ากันดูโอกับตัวยักษ์การที่จะต้องขึ้นลงราชรถที่สูงมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีอีก detail อีกหลายๆอย่างเลยที่ยากเหมือนกันฉะนั้นผมคิดว่าแต่ละตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมีความยากที่แตกต่างกัน
พูดถึงตัวนางนิดนึงเป็นยังไงบ้างเปลี่ยน character แล้วยังไงเราต้อง โกรธร้องไห้มากขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อ๋อสำหรับบทบาทนางคันธมาลีตอนนี้นะคะ
เรา
ก็คือเป็นนางสนมเอกที่ได้รับคำสั่งจากกุมภกรรณให้เก็บดอกไม้นำไปถวายนะคะ ในส่วนที่คุณครูรจนาพงษ์ประยงซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติผู้ถ่ายทอดท่ารำให้นะคะ ท่านก็จะได้ให้ แนวทางในการแสดงไว้มากมายนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคในการทำยังไงให้มีลีลาท่ารำที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเราก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของลีลาแล้วก็อารมณ์นะคะ แล้วก็มีการได้ ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์รุ่นต่อไปที่มีการได้แสดงเป็นบทบาทตัวเดียวกันค่ะ
พูดถึงการเตรียมการเบื้องหลังนิดนึงว่าเราซ้อมกันนานขนาดไหนแล้ววันนี้เราจะได้เข้าฉากจริงไหม พูดถึง
สำหรับการเตรียมการก็ ในเรื่องของการฝึกซ้อมครับก็จะมีการฝึกซ้อม ก่อนเข้ามารวมตัวกันที่จะซ้อมกันในหมู่คณะใหญ่ครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมนอกจากนี้ก็คือจะมีการแยกเป็นตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวยักษ์ตัวลิงตัวพระแล้วก็ตัวนางครับแต่ละตัวละครก็จะมีการฝึกซ้อมไปตามมุมต่างๆก่อนจะมาเข้ารวมกลุ่มเข้าฉากเข้าดนตรีครับ
แล้ววันนี้เป็นไงคือเราจะได้ บนเวที
วันนี้เป็นวันที่ซ้อมเข้าฉากเข้าเวทีเข้าแสงสีเสียงเป็นวันแรกครับ
เอาจากเดิมที่เรายังไม่เคยประกอบฉากในการไล่รำอะไรคราวนี้จะเป็นการประกอบฉากต้องมีการปรับตัวอะไรหรือว่ามี อะไรยังไงบ้างครับ
อาจจะมีเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางของตัวละคร จากฉากหนึ่งไปสู่ฉากหนึ่งหรือการเข้ามาสู่เวทีอย่างเงี้ยครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็ต้องดูตามผู้กำกับว่าท่านจะว่าอย่างไรแล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญว่าท่านจะว่าอย่างไรครับ
ที่ พูดถึงนิดนึงแล้วก็เราต้องเป็นบทกุมภกรรณด้วย ตัวเองพูดถึงนิดนึงการซ้อมเบื้องหลังแล้วก็การโชว์
ครับสำหรับตัวกุมภกรรณในครั้งนี้นะครับ
เริ่มการแสดง
ก็ จะเป็นศึกสุดท้ายของตัวกุมภกรรณและ ซึ่งกุมภกรรณเนี่ยออกรบมาหลายครั้งมากนะครับ มีอาวุธหลากหลาย มีอภินิหารในตอนต่างๆ มากมาย ซึ่งตอนนี้จะเป็นศึกสุดท้ายของตัวกุมภกรรณเพราะฉะนั้นในการเตรียมตัวของนักแสดงที่เป็นตัวยักษ์นะครับ คุณครูผู้ถ่ายทอดท่ารำก็คือคุณครูสมศักดิ์ทัตติผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์นะครับ ตัวยักษ์ครับเป็นผู้ถ่ายทอดท่ารำให้ ครั้งนี้ก็จะมี ครูมีอาจารย์ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาร่วมแสดงเป็นกุมภกรรณทั้งหมด 12 คนนะครับ ก็จะได้รับถ่ายทอดท่ารำที่เหมือนกัน เมื่อขึ้นเวทีแล้วทุกคนก็คือจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ก็มีการเตรียมตัวในการรำครั้งนี้ก็คือต้องออกกำลังกายนะครับทำร่างกายแข็งแรงเพราะว่าครั้งนี้กุมภกรรณจะต้อง ออกสู่สนามรบจะต้องรบจะต้องมีการรับรอยพระรามพระลักษณ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอุปสรรค ในการ ออกรบในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า ต้องใช้พละกำลังมากในการที่จะรับรอยตัวพระตัวลิงต่างๆครับ
ครับแล้วจากที่ตัวละครที่มีกับสำรองใช่ไหมครับเรียกว่าสามารถแสดงแทนกันได้เลย
ครับก็จะสามารถแสดงแทนกันได้ครับ แต่ว่าในครั้งนี้ก็จะมีนักแสดง ในครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีกุมภกรรณทั้งหมด 4 คนนะครับ แสดงซึ่งแต่ละคนก็จะได้รับบทบาท แต่ละคนในแต่ละฉากไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนก็คือสามารถแสดงแทนกันได้ในกรณีฉุกเฉินหรือว่ามีปัญหาติดขัดครับ
แล้วด้วยจำนวนรอบที่มากคือเราต้องแบบเตรียมความพร้อม
ก็จะต้องเตรียมความพร้อมครับเพราะว่าวันหนึ่งเราจะต้องแสดงทั้งหมด2รอบผู้แสดง4คนก็คือต้อง สลับกันแสดงได้อะไรเงี้ยครับในทุกๆฉากครับ
ครับ ไม่แน่ใจได้เห็นฉากอะไรเรียบร้อยหมดแล้วมีความจินตนาการหรืออะไรที่สิ่งที่เราต้องเข้าร่วมอะไรไหมครับหรือว่า บอกเรานิดนึง
ก็จะมี ในบางฉากนะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาร์กจุดต่างๆว่าเราจะต้องอยู่ ด้านไหนของเวทีตรงไหนของฉากไฟต่างๆก็ เพราะว่าฉากเนี่ยของโขนมูลนิธิเนี่ยจะเป็นฉากที่แบบมีเทคนิคมี อะไรที่แตกต่างจากปกติครับเราก็จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดฉากไฟแสงสีครับ
เรียกว่าทุกปีนี่มีแบบ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ก็สำหรับฉากก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความที่ว่าคืออย่างทุกคนเนี่ยก็จะร่วมแสดงมาหลายครั้งหลายปีก็แล้วก็เป็นครูกันเป็นอาจารย์กันหมดแล้วก็จะรู้สึกว่า ปกติบ้างในบางฉากบางฉากก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็แต่ก็ด้วยความที่ว่าเราเคยร่วมแสดงมาหลายปีก็จะมีความคุ้นชินนิดนึงครับ
พูดถึงความภาคภูมิใจในครั้งนี้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้อาจจะไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหม พูดถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ฝาก ให้เรียนเชิญเข้ามาดูโขน
ครับก็ จากที่ได้ฟังไปจะเห็นความทุ่มเทของไม่ว่าจะด้านดุริยางคศิลป์ นาฏศิลป์ หรือว่าศิลปกรรมฉาก แล้วก็คอสตูมเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ทางมูลนิธิได้พยายามผลักดันความเป็นไทยของเราให้ไปสู่ทั่วประเทศไทยรวมถึงนานาชาติด้วย ก็จากความทุ่มเทตรงนี้นะครับ ก็อยากให้คนไทยนะครับ มาดูโขนกันเยอะๆ มาสนับสนุนวัฒนธรรมไทย ศิลปวัฒนธรรมไทยของเราตอนนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราขึ้นยูเนสโกเป็นมรดกของโลกแล้ว ฉะนั้นการได้มาดูมาชมโขนของมูลนิธิเนี่ยเท่ากับว่าคนไทยเนี่ยได้ช่วยกันสนับสนุนแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคน จองบัตรกันไวๆนะครับ ทราบว่าบัตรเต็มไปหลายรอบแล้ว อาจจะมีข่าวดีที่จะเพิ่มรอบให้กับประชาชนที่จองบัตรไม่ทันนะครับ ก็ ทุกคนตื่นเต้น โดยเฉพาะวันนี้ในการเข้าฉากวันแรกเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวจะตื่นเต้นกันอีกทีก็คือรอบซ้อมใหญ่ แล้วเราก็อยากที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คนดูมาดูแล้วประทับใจในศิลปวัฒนธรรมครับ
ต่อเลยครับพูดถึง
ครับก็ จริงๆต้องฝากถึงเด็กๆยุคใหม่ๆนะครับเพราะว่า จะเห็นได้ว่า เด็กๆยุคนี้เขาเริ่มที่จะสนใจศิลปวัฒนธรรมที่เป็นของไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ เผื่อว่าจะได้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการเข้ามาเป็นนักแสดงโขนรุ่นใหม่เหมือนกับพวกเราแล้วก็ สืบสานในสิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมของไทยของพวกเราต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากครับ
เชิญครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะคะ ก็ทุ่มเทแล้วก็มีความตั้งใจมากจริงๆนะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ ก็ฝากติดตามชมการแสดงโขนชุดกุมภกรรณทดน้ำในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงว่าวันไหนถึงวันไหนบอกเลยครับ
ก็เรียนเชิญนะครับท่านที่ยังไม่ได้จับจองที่นั่งนะครับก็ให้รีบๆกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ารอบนักเรียนก็เต็มหมดแล้วนะครับรอบประชาชนก็ยังมีเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็เชิญ จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตนะครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ค่ะ
ครับตั้งแต่วันที่
5 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคมค่ะ
ครับผมก็มาเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกท่านกันนะครับโดยเฉพาะกุมภกรรณครับปีนี้จะต้องล้มแล้วจะต้องจาก อำลาลงกาไปแล้วนะครับก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ